ยกที่ 3 ครับ เทพทักษิณ ศ.ศรสิงห์ เดินเข้าไปกับเยลตี้มอมเมิร์ตนักชกจาก เบลเยียมนะครับ ฝีมือชั้นเชิงกระดูกนี่ก็ เทพทักษิณเหนือกว่าเยอะครับ ครบยกก็คงไม่มีปัญหา แต่ว่าเทพทักษิณคงอยากจะได้โบนัส นี่มันยก 3เรามาดูหน่อย กระดูกชื่อชั้นนี่ก็ เพราะว่า มอมเมิร์ตช้าด้วย เทพทักษิณก็ไฟนี้ก็ต่อยดีด้วย ดูครับว่าเทพทักษิณจะ เอาโบนัสหรือจะเอาชนะคะแนน ผมพูดมาอยากจะปิดประตูแพ้เลย ก็ เขาก็มีหมัดนะครับ แต่ที่ดูนี่ ดูเทพทักษิณน่าจะ แม่ ถ้าเป็นภาษามวยก็บอกหันหลังต่อ Final round ก็คงไม่น่ามีปัญหาครับเทพทักษิณก็ชนะไป แบบ สบายๆ